แมวผีปีศาจสวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่แก๊งเอิร์ธ V2 เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะ นี่ก็ซื้อทั้งหมด 6 ส่วนลดนะ ก็ตามเนี่ย การ์ดใบแรกนะผมก็จะเป็นหน้า 23 HW นะ 104 3ถึง8ไปครับ ขอบวก8พอ แม่งไม่ทันลุ้นเลย มิเกลเอสเสียงครับ นี่คือ PCC 104 6ถึง8ก็ได้มีลุ้นเหมือนกันนะ บวก8ไปกันนะผมกับใบที่ 2 กับภารกิจแมวผีปีศาจจะเป็นปีศาจหรือจะเป็นผีหรือเป็นนางฟ้า มา ขอลุ้นหน่อยบวก8พอตัวอะไรก็ได้ อยากให้ CC อะไปครับ มา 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 ไฟไม่มี ไฟใหญ่ไม่มี โอ้โห เดโก้ โอ้โห แม่งเอามาฆ่าโบโคอีกด้วย